สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดสองสี่ ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหกจุดหนึ่งสี่ ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสี่สี่ ปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดศูนย์ห้า บวกขึ้นมาประมาณ สามจุดสองศูนย์ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้ราคาทองคำตลาดโลกมีการขยับขึ้นโดยได้รับแรงหนุนจากคำสั่งซื้อจากนักลงทุนในช่วงปลายปี ขณะที่ราคาทองคำได้รับแรงหนุนหลังจากตลาดหุ้นสหรัฐมีการปรับฐานหรือร่วงลง ประกอบกับเทรดเดอร์ที่มีการขายไว้ล่วงหน้ามีการเข้าซื้อชดเชยการทำ short sell ซึ่ง ส่งผลให้ราคาทองคำมีแรงซื้อหรือฟื้นตัวขึ้นได้บ้างจากช่วงก่อนหน้า แต่อย่างไรแล้วก็ตามการขยับขึ้นของราคาทองคำยังถือว่าค่อนข้างจำกัด เพราะว่าทิศทางแนวโน้มของราคาทองคำยังถือว่ายังคงอยู่ในแดนลบ ประกอบกับปริมาณการซื้อขายที่ค่อนข้างเบาบาง ทำให้นักลงทุนไม่แน่ใจว่าการขยับขึ้นหรือการดีดตัวขึ้นของราคาทองคำจะมีการดีดตัวขึ้นได้อย่างต่อเนื่องหรือไม่ ทั้งนี้ในระยะสั้นตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐยังคงมีการเปิดเผยหรือประกาศออกมาในทิศทางสับสน แต่อย่างไรแล้วก็ตามวันนี้ราคาทองคำได้รับแรงหนุนเพิ่ม จากยอดทำสัญญาขายบ้านที่รอปิดการขายหรือ pending home sale มีการชะลอตัวลง ซึ่งสวนทางกับตัวเลขภาคอสังหาริมทรัพย์ในช่วงก่อนหน้า สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ ถือทองคำเท่าเดิมที่ระดับ แปดร้อยยี่สิบสามจุดสามห้าห้า ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares ถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ หนึ่งหมื่นหกร้อยสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปได้ระดับ สิบหกจุดศูนย์หนึ่ง บวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์หก ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปได้ระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสามสิบสามจุดหกแปด จุด อ่อนตัวลง หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสามหก จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปได้ระดับ หนึ่งจุดศูนย์สี่ศูนย์เจ็ด อ่อนตัวลง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่แปด ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปได้ระดับ หนึ่งร้อยสามจุดสองสอง บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสองศูนย์ ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้ได้รับแรงหนุนเมื่อดอลลาร์สหรัฐ มีการปรับฐานลงตาม bond yield ดอลลาร์สหรัฐเมื่อเทียบกับตะกร้าเงินมีการร่วงลงในช่วงเช้าวันนี้ในตลาดปริวรรตเงินตราของเอเชีย หลังจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอ่อนตัวลงแตะระดับต่ำสุดในรอบ สอง สัปดาห์ นอกจากนี้ดอลลาร์ยังมีการขยับลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับสกุลเงินยูโรและสกุลเงินปอนด์ โดยดอลลาร์ในช่วงเช้าเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสามจุดศูนย์เก้า ร่วงลงประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ จากระดับ หนึ่งร้อยสามจุดสาม ในช่วงท้ายตลาดวันนี้ แต่อย่างไรแล้วก็ตามดอลลาร์ยังคงเคลื่อนไหวใกล้ระดับสูงสุดในรอบ สิบสี่ ปีที่ระดับ หนึ่งร้อยสามจุดหก ห้า ทั้งนี้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐถูกกดดันจากแรงขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐประเภท ห้า ปี โดยกระทรวงการคลังสหรัฐเปิดประมูลพันธบัตร ห้า ปีในวงเงิน สามจุดสี่ หมื่นล้านดอลลาร์ และมีสัดส่วนความต้องการซื้อปริมาณพันธบัตรที่ออกขายพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนของปี สองพันสิบสี่ ขณะที่ราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากสินทรัพย์เสี่ยงอย่างดัชนีดาวโจนส์มีการอ่อนตัวลงหลังจากยอดขายบ้านมือสองลดฮวบ ตลาดหุ้นสหรัฐมีการปรับฐานลงขณะที่ปริมาณการซื้อขายยังถือว่าเบาบางหลังจากมีการเปิดเผยยอดขายบ้านมือสองในสหรัฐลดลง ทั้งนี้ยอดขายบ้านมือสองประจำเดือนพฤศจิกายนร่วงลงแตะระดับต่ำสุดในรอบหนึ่งปี สัญญาณดังกล่าวบ่งชี้ว่าการเพิ่มขึ้นของอัตราดอกเบี้ยสหรัฐในอนาคตส่งผลให้ตลาดที่อยู่อาศัยมีทิศทางที่ชะลอตัวลง ทั้งนี้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ร่วงลง หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสามหก จุด หรือว่า ศูนย์จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ร่วงลง สิบแปดจุดเก้าหก จุด หรือว่า ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ NASDAQ ปรับตัวลดลง สี่สิบแปดจุดแปดเก้า จุด หรือว่า ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ยอดทำสัญญาขายบ้านที่รอปิดการขายร่วงลงถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤศจิกายน ถือเป็นข้อมูลเศรษฐกิจตัวหนึ่งที่กระตุ้นแรงซื้อทองคำในระยะสั้น สมาคมอสังหาริมทรัพย์ของสหรัฐหรือ เอ็น เอ อาร์ เปิดเผยยอดทำสัญญาขายบ้านที่รอปิดการขายหรือ Pending Home Sale มีการปรับตัวลดลงค่อนข้างชัด ทั้งนี้จำนวนสัญญาขายบ้านมือสองที่รอเซ็นสัญญาแล้วและยังไม่ได้มีการปิดการขาย ปกติจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนสำหรับการเซ็นสัญญาไปจนกระทั่งปิดการขาย ยอดดังกล่าวในเดือนพฤศจิกายนร่วงลงถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสาม ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดในรอบเกือบหนึ่งปี เนื่องจากอุปทานบ้านที่อ่อนตัวลงและอัตราดอกเบี้ยจดจำนองที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น การลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สำหรับกลยุทธ์การลงทุน หลังจากราคาทองคำปรับตัวขึ้นในช่วงที่ผ่านมา ยังคงเห็นแรงขายทำกำไรสลับออกมา อย่างไรก็ตามหากราคาไม่สามารถยืนเหนือระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ยังคงต้องระมัดระวังแรงขายที่สลับออกมาเพิ่มสูงขึ้น ทั้งนี้ประเมินแนวรับระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ โดยในระยะนี้ยังคงแนะนำเก็งกำไรในกรอบ อาจจะขายในแนวต้านระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์บางส่วน หากผ่านได้อาจจะชะลอการขายออกไป ขณะที่เมื่อราคาอ่อนตัวลงอาจจะพิจารณาเข้าซื้ออีกครั้งหากราคาไม่หลุดแนวรับบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ